สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงหลากหยาทางช่อง YouTube เอช ดี Studio อีกคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ Power Amp นะครับผมสำหรับ Power Amp ที่หยิบยกมาเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้พี่ๆนานารับชมรับฟังกันในคลิปนี้ก็เป็นของค่าย Proeuro Tech คือเก่านะครับตัวนี้เป็น Proeuro Tech นะครับ Proeuro Tech เอ็ม บี สองพัน วี แซด เอส นะครับผมหลังจากที่ได้ทำการ ลงข้อมูลเกี่ยวกับ Power Amp Proeuro Tech เอ็ม บี ห้าพันหก วี แซด เอส นะครับผมตัวนั้นราคาหลักหมื่นขึ้นนะครับผมแต่ก็มีพี่นานาหลายท่านเพิ่น inbox เขามาถามนะครับว่าอยากให้ซอยแนะนำ Power Amp ที่มีราคาบ่สูงนะครับผมราคาราคาหลักหยานะครับสามารถจับต้องได้ นะอ่าผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เลยแนะนำนะครับผมตระกูล เอ็ม บี คือกันนะครับ Proeuro Tech เอ็ม บี สองพัน วี แซด เอส ตัวนี้นะครับผมราคาบ่ถึง หกพัน บาทนะครับเดี๋ยวพี่ๆนานาคอยรับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งกำลังวัตต์ตามสเปคเครื่องของ Power Amp ตัวนี้กันก่อนนะครับผม กำลังวัตต์ที่มีนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์คูณสองที่แปดโอห์มโหมดสเตอริโอนะครับ ได้สามร้อยวัตต์คูณสองที่สี่โอห์ม นะครับ ห้าร้อยวัตต์คูณสองที่สองโอห์มนะครับผมโหมด bridge ได้หกร้อยวัตต์นะครับที่แปดโอห์มราคานะครับผมราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม นี่เป็นราคาที่ผมว่า นาซีถือที่สุดนะครับผมสำหรับ Power Amp นะครับ อของ ค่าย Proeuro Tech นะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับถ้าเบื้องตามกำลังวัตต์นะครับผม Power Amp ตัวนี้นะครับเหมาะนำมาขับเป็นกลางแหลมมากกว่าสีนำไปขับเป็นเบสนะครับผมผมสิแนะนำให้พี่ๆนานานะครับผม พี่ๆนานาจำคลิปก้อนหน้านี้ได้ป่ะครับผมที่ผมลงข้อมูลเกี่ยวกับ Power Amp ตัว Proeuro Tech เอ็ม บี ห้าพันหก วี แซด เอส นะครับผมตัวนั้นนะครับถ้าพี่ๆนานานะครับมีงบพ่อนะครับผม ให้ซื้อตัว เอ็ม บี ห้าพันหก วี แซด เอส นะครับนำมาขับเป็นเบสนะครับขับดอกสิบแปดได้ครั้งละสองดอกนะครับ แล้วก็ให้ เอ็ม บี สองพัน วี แซด เอส ตัวนี้นะครับขับเป็นกลางแหลมนะครับผมขับดอกสิบสองนิ้วได้ถึงครั้งละสองละสามนะครับ นำเสียงของตระกูล เอ็ม บี นี่มันสิ match กันพอดีนะครับผมเอาตัว ห้าพันหก วี แซด เอส ขับเบสแล้วก็เอาตัว สองพัน วี แซด เอส ตัวนี้ครับเป็นกลางแหลมนะครับผม สามารถรับงานคาราโอเกะเล็กๆน้อยๆการสังสรรค์นำหมู่บ้านนี้สบายนะครับผมระดับเสียงของค่าย Proeuro Tech ตัวนี้บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Power Amp ตระกูล เอ็ม บี ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าลงโตนะครับในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ คนงบหน่อยนะครับผมตัวนี้นะครับราคาบ่ถึง หกพัน นะครับที่ผมเลยเกินไปนะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมครับส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังของ Power Amp นะครับผม ฝั่งนี้ก็สิเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับผมสองตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นสัญญาณ Input นะครับผมมีแบบ jack phone นะครับก็คือข้างบนข้างล่างนี่ก็เป็น Input คือกันครับเป็นแบบแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมสามารถเข้าได้ทั้งสองแบบนะครับฝั่งนี้ก็เป็น Speakon นะครับผม อ่าแบบสายแล้วก็แบบแจ็คนะครับผม อ่าก็ด้านหลังก็สิมีอยู่ประมาณนี้นะครับบ่มีหยัง ก็สิบ่มีหยังซับซ้อนนะครับคือ power amp รุ่นใหญ่ๆนะครับอ่ะต่อไปเฮาก็สิไปเบิ่งอ่าโหมดตั้งค่านะครับว่าเป็นแบบใดนะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นโหมดตั้งค่าการใช้งานนะครับผมข้างบนนี้เป็นโหมดสเตอริโอนะครับกลางๆมากก็เป็น parallel นะครับสุดท้ายตรงนี้ก็คือ bridge นะครับผม อ่าส่วนโหมดการตั้งค่าการใช้งานก็มีอยู่ซ้ำนี้นะครับผมบ่ อ่าสับสนนะครับบ่มีหยังหลายคือ power amp รุ่นใหญ่ๆนะครับผมสำหรับสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับ ก็มีแค่สเตอริโอ parallel แล้วก็ bridge นะครับผมแต่ปกติเฮาก็ต้องเล่นที่สเตอริโออยู่แล้วนะครับผมก็คือ อ่านำเสียงสัญญาณเสียงเข้าสองแล้วก็ออกสองนะครับ อ่าเล่นระบบก็คือระบบมาตรฐานแหละครับผมสเตอริโอนะครับทั่วๆไป นะ อ่าเป็น power amp ที่มีราคาบ่สูงนะครับผมกำลังวัตต์กับบ่สูงตามราคานะครับสามารถจับต้องได้นะครับผมสำหรับคนงบหน่อยนะครับ power amp ตัวนี้นะอ่าก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่ๆนาๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้อ่าสุดท้ายนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนาๆนะครับผมที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับผม สำหรับพี่ๆนาๆนะครับผมที่เขามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube เอช ดี Studio ไว้นำนะครับผมเป็น channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับผม ข่าวสารนะครับผมเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องเสียงนะครับบ่ว่าสิเป็น power amp หรือว่าการต่อใช้งานเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมแบบฉบับของคนมักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมสุดท้ายผมขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ